สอนเล่น cross ง่ายๆภายในหนึ่งนาทีเล่นเป็นแน่นอน ก็โอเคนะครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับบรรยุช่องมาทีวีครับ วันนี้เราจะมาสอน cross นะครับ คนก็เราจะมาสอนเล่นสามคูณสามนะครับ
Okay.
สูตร CFOP นะครับ ก็คือเป็นสูตรที่ใช้แก้สามคูณสามนะครับ ให้จบนะครับ ก็สำหรับสามคูณสามรอบนี้เราจะมาแก้ตรง cross นะครับ เป็นส่วนที่ติดกับ center นะครับ ชิ้นขาวติดกับ center ก็คือชิ้น edge นะครับ ติดกับ center ซึ่งมาลองดูกันนะครับคนก่อนอื่นนะครับ ให้ทำความเข้าใจสีก่อนนะครับสำหรับนี่ครับสีด้านหน้าเราตอนนี้เป็นสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งสีน้ำเงินอยู่ตรงข้ามกับสีนะครับคนก็ก็ตรงนี้นะครับอ่าเราก็ให้ย้ายสีเขียวนะครับคุณสีเขียวต้องติดสีขาวนะครับอ่าอย่างนี้เราดูสีน้ำเงินสีน้ำเงินต้องติดสีขาวนะครับ แล้วก็เอาไปให้มันติดกับ center นะครับ ก็คือจุดตรงกลางครับ ให้ตรงกับอ่าชิ้น edge นะครับ ชิ้น edge ก็จะมีสีขาวติดกับสีนี้นะครับ ก็ให้เอามาตรงกันปุ๊บ เราก็ให้วิธีบิดหลบนะครับ คือเราบิดสีอ่าส้มขึ้นไปนะครับ บิดหลบขึ้นไปเลยไว้บนสุดอ่าหลังจากนั้นเราก็อ่าลองย้ายสีส้มนะครับคนนี่สีส้มมันอยู่ฝั่งนี้ ฝั่งด้านซ้ายมือของผม นี่บิดไปเลยปุ๊บนี่มันจะลงล็อกพอดี จริงๆแล้วเราสามารถคิดหลาย ๆ อย่างในนั้นได้ทีเดียวนะครับ แต่ผมแนะนำนะครับ ก็คือให้บิดไปตรง center ให้ทำทีละอันลงไปล่างก่อนนะครับคนมันก็จะได้อ่าตอนนี้ผมได้สามคู่แล้วเหลืออันเดียวละ แล้วก็พอบิดมาให้ตรงปุ๊บแล้วก็บิดลงอ่าตามปกติ บิดสองครั้งลงมาเหมือนเดิมนะคนอ่าก็ให้ทำตามนี้นะครับคนแล้วก็ลองดูดีๆนะครับ เรื่องของสีนะครับ ก็ให้จำไว้ว่าอะไรตรงข้ามเลยนะครับ ก็ตรงนี้นะครับเราจะลองทำอีกรอบนึงนะเผื่อท่านผู้ชมยังไม่เข้าใจนะครับ ก็คืออย่างแรกนะครับคนตรงนี้นะครับ ดูด้านหน้าเรานะครับ เราต้องเอาสีขาวไว้ล่างนะครับ แล้วก็พอถ้าสมมุติเราจะทำหน้านะครับ หน้าแดงนะครับคนนี่หน้าแดงอยู่ตรงนี้พอดี แต่ตอนนี้เราจะทำสีส้มนะครับ เอาสีส้มมาตรงนี้ แล้วก็บิดลงมาตรงกับ center นะครับคุณพอบิดตรงกับ center แล้วเราก็บิดลงมาไว้ล่างเลย บิดลงมาล่าง แล้วเราจะทำสีแดงไงล่ะครับคนแล้วก็บิดสีแดงขึ้นในบนนะครับคนแล้วก็บิดมันไปไว้ด้านหลังนะครับ ซึ่งด้านหลังก็คือสีแดงตรงข้ามกับสีส้มครับ ก็บิดมาหาด้านหลังปุ๊บแล้วก็บิดลงมาล่างอ่าสีอื่นก็จะไม่แตกนะครับ ตอนนี้เราได้สีเขียวมาแล้วนะครับอ่าอันนี้เราได้สีน้ำเงินมาจากการบิดมานะครับ ก็คือให้เอา center ตรงกับชิ้น edge นะครับ บิดให้ตรงกันตั้งแต่ด้านบนนะครับ พอตรงปุ๊บเราก็บิดลงมาล่างนะครับ มันจะไม่ทำมันจะทำให้ไม่ไม่แตกนะครับ ก็มีมานะครับ อ่า จริงๆแล้วก็การทำ cross นี่มันง่ายมากนะครับ เพราะแค่ฝึกเล่นนะครับ ได้ให้เล่นแบบว่าเวลาอยากจะให้เวลาแบบเร็วๆนะครับ แค่แค่หนึ่งสองวิมันก็ทำได้นะครับคน ก็คือจะต้องไปฝึกเรื่องของการมองดูนะครับล่วงหน้านะครับว่า อันจริงเราก็ดูง่ายๆนะครับว่า สีตรงนี้นะครับตรงข้ามกับสีนี้นะครับ แล้วเราก็จะรู้เองนะครับว่ามุมนี้เป็นมุมที่สามารถเก็บ cross ได้หลายแบบนะครับ ก็จะเป็นการประหยัด move แล้วก็บิดน้อยลงนะครับคน ก็นี่ครับดูการเล่นของผมนะครับ นี่ก็แก้เต็มลูกบานปกตินะครับ คนก็อาจจะไม่ได้บิดเร็วมากนะครับ ก็คือบิดสาธิตให้ท่านผู้ชมดูนะครับ วันนี้ก็มีประมาณนะครับถ้าใครนะครับที่ชอบนะครับ อ่าแล้วก็อยากให้ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับรูบิกนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็เม้นให้ด้วยนะครับคน บอกเลยนะครับว่าถ้าอยากให้ทำคอนเทนต์แนวแบบอาจจะทำชั้นต่อไปนะครับ ต่อจาก cross ก็อาจจะเป็น อ่า เอฟ ทู แอล นะครับ ก็อยู่ในสูตร CFOP นะครับคน ก็อาจจะมีคอนเทนต์แนวอื่นมาบ้างนะครับคนก็ อ่าอาจจะต้องรอดูเร็วๆนี้นะครับ อาจจะทำนะครับคนก็มีประมาณนี้ครับบ๊ายบายครับทุกคน